สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงแห่งปัญญากันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของพลังงานกุณฑาลินีกันต่อ หลังจากที่ได้ให้ข้อมูลไว้ในคลิปที่แล้ว ถึงความรู้ความเข้าใจในระดับพื้นฐานที่เกี่ยวกับพลังงานกุณฑาลินี รวมไปถึงความเกี่ยวข้องกันระหว่างพลังงานกุณฑาลินีกับความเป็นทวินเฟลม ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดที่เพิ่งได้เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก และยังไม่เข้าใจว่าพลังงานกุณฑาลินีคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไร ก็สามารถย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ส่วนเนื้อหาที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ ก็จะมีความต่อเนื่องกันจากในคลิปที่แล้วนะคะ นั่นก็คือจะเป็นการอธิบายให้ทราบถึงอาการต่างๆที่อาจพบได้เมื่อพลังงานกุณฑาลินีเริ่มมีการตื่นขึ้น รวมไปถึงอาการต่างๆที่จะพบได้เมื่อพลังงานกุณฑาลินีมีการตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ และสามารถเปิดใช้งานได้อย่างถาวรนะคะ ว่าจะมีสภาวะหรืออาการอย่างไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ที่เราจะสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ ค่ะ เมื่อพลังงานกุณฑาลินีได้รับการกระตุ้นหรือถูกปลุกให้ตื่นขึ้น พลังงานก็จะมีการไหลเวียนด้วยแรงสั่นสะเทือนของประจุไฟฟ้าจำนวนมหาศาล โดยมีทิศทางการเคลื่อนที่ขึ้นไปตามแนวของกระดูกสันหลัง และขั้นตอนของการเริ่มตื่นขึ้นของพลังงาน ไปจนถึงการที่พลังงานมีการตื่นขึ้นได้อย่างเต็มที่ และสามารถเปิดใช้งานได้อย่างถาวรนั้น ก็จะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดำเนินไปด้วยกระบวนการตามธรรมชาติ ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นปีก็ได้ แต่สำหรับในบางคนก็อาจพบว่ามีการตื่นขึ้นของพลังงานกุณฑาลินีที่เกิดขึ้นได้ในเวลาอันรวดเร็ว และถือว่าเป็นการเปิดใช้งานได้อย่างถาวร ซึ่งจะทำให้รับรู้ได้ถึงการมีอยู่ หรือการไหลเวียนของพลังงานนี้อยู่ในร่างกายได้ตลอดเวลา จะรู้สึกเหมือนว่ามีกระแสไฟฟ้าวิ่งวนหรือว่าไหลเวียนอยู่ในร่างกายตลอดเวลา โดยไม่สามารถควบคุมให้หยุดนิ่งได้ แต่กรณีเช่นนี้ก็จะพบได้น้อยมากๆนะคะ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วการตื่นขึ้นของพลังงานกุณฑาลินี จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่างที่เราได้บอกไว้นะคะ และในช่วงเวลาที่พลังงานกำลังมีการตื่นขึ้นนั้น มันก็จะมีผลกระทบต่อสภาวะร่างกายและจิตใจของเรา โดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และต่อไปนี้เราก็จะมาอธิบายถึงสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เมื่อพลังงานกุณฑาลินีกำลังมีการตื่นขึ้นนะคะ สัญญาณข้อที่ 1 จะมีอาการร้อนวูบวาบตามร่างกายเกิดขึ้นบ่อยๆ โดยเฉพาะที่บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า หรือตามแนวของกระดูกสันหลัง และบางครั้งก็อาจจะพบว่ามีอาการเย็นวูบวาบตามร่างกายได้เช่นกันนะคะ สัญญาณข้อที่ 2 จะรู้สึกว่าเหมือนมีกระแสไฟฟ้าไหลเวียนอยู่ในร่างกาย บางครั้งก็อาจจะมีอาการตัวสั่นหรือว่าขนลุก และอาการเช่นนี้ก็จะเกิดได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ สัญญาณข้อที่ 3 อาจมีอาการคัน หรือรู้สึกแปลกๆที่บริเวณใต้ผิวหนัง โดยไม่ทราบสาเหตุ สัญญาณข้อที่ 4 รู้สึกว้าวุ่น สับสน ไม่มีสมาธิ ไม่สามารถทำงานที่ต้องใช้สมาธิในการจดจ่อเป็นเวลานานๆได้ เช่นการอ่านหนังสือหรือการเขียนบทความ สัญญาณข้อที่ 5 มีอาการหลงลืมบ่อยๆ เช่น ลืมชื่อของวัตถุสิ่งของ ลืมชื่อบุคคลที่เคยรู้จัก ลืมวันที่ เวลา หรืออาจจะหลงลืมว่าสิ่งที่ตั้งใจว่าจะทำนั้น จริงๆแล้วตัวเองได้ทำไปแล้วหรือยัง สัญญาณข้อที่ 6 จะมีอารมณ์แปรปรวน และไม่สามารถควบคุมสภาวะอารมณ์ให้คงที่ได้ และเมื่อมีสิ่งใดมากระทบจิตใจ ก็จะร้องไห้ออกมาได้ง่าย ทั้งๆที่เคยเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง สัญญาณข้อที่ 7 ประสาทสัมผัสทั้ง 5 จะมีความไวมากขึ้น สัญญาณข้อที่ 8 จะมีอาการภูมิแพ้และไวต่อสารเคมี สัญญาณข้อที่ 9 จะมีความไวต่อพลังงานในด้านลบ และรู้สึกต่อต้านหรือไม่สอดคล้องกับผู้คนหรือสถานการณ์ที่เป็นพลังงานในด้านลบทั้งหมด เช่น ไม่ชอบการพูดตัดสินหรือนินทาผู้อื่น ไม่ชอบไปในสถานที่ที่มีผู้คนแออัด หรือเสียงดังอึกทึกครึกโครม ญาณข้อที่ 10 จะชอบแยกตัวอยู่คนเดียวตามลำพัง และรู้สึกว่าอยากเข้าหาธรรมชาติมากขึ้น สัญญาณข้อที่ 11 รูปแบบการรับประทานอาหารเริ่มเปลี่ยนไป จะรู้สึกอยากรับประทานอาหารที่ให้คุณค่ากับร่างกายมากขึ้น เช่น อาหารประเภทผักผลไม้ และจะรู้สึกไม่อยากรับประทานอาหารหนัก เช่น พวกเนื้อสัตว์ที่ย่อยยาก และในบางคนก็อาจจะรับประทานอาหารได้มากขึ้น หรือน้อยลงอย่างชัดเจน จนส่งผลให้มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของน้ำหนักตัวได้เร็วมากในเวลาเพียงไม่นาน และสำหรับผู้ที่เคยมีนิสัยดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ใช้สารเสพติดหรือของมึนเมา ก็จะค่อยๆมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น เช่น อยู่ดีๆ ก็จะรู้สึกว่าไม่อยากจะดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หรือไม่อยากจะเข้าใกล้สิ่งที่เป็นสารเสพติดอีกต่อไป สัญญาณข้อที่ 12 การทำงานของระบบทางเดินอาหารเริ่มเปลี่ยนไป จะรู้สึกว่าอาหารส่วนใหญ่ย่อยยาก และมีอาการท้องอืดได้ง่าย หรือในบางคนก็อาจจะพบว่ามีอาการท้องเสียเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ สัญญาณข้อที่ 13 บางครั้งอาจมีอาการปวดศีรษะ หรือปวดบริเวณเบ้าตาอย่างรุนแรง และเป็นเวลานาน บางคนอาจปวดทั้งวัน แต่หากร่างกายมีการพักผ่อนและทำจิตใจให้สบาย อาการก็จะค่อยๆทุเลาลงได้ ในบางครั้งก็อาจจะไม่ต้องใช้ยาด้วยซ้ำนะคะ สัญญาณข้อที่ 14 ไม่สามารถทำงานตามหน้าที่ที่เคยทำได้อย่างเต็มที่ จะรู้สึกว่าไม่สามารถปรับสภาวะร่างกายและจิตใจให้เป็นปกติได้ เพราะจะมีความรู้สึกว่าสภาวะร่างกายและจิตใจมีความอ่อนล้าและเสียสมดุล อาจรู้สึกอยากอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆคนเดียวตามลำพัง และต้องการการพักผ่อนนอนหลับที่มากขึ้น โดยเฉพาะการนอนหลับในเวลากลางวัน สัญญาณข้อที่ 15 เส้นผมมีความอ่อนแอและขาดหลุดร่วงได้ง่าย สัญญาณข้อที่ 16 ความฝันจะมีความชัดเจน แม่นยำและจำได้ สัญญาณข้อที่ 17 จะมีรูปแบบการนอนหลับที่เปลี่ยนไป มักจะตื่นขึ้นมาในเวลากลางดึกช่วงตี 2ถึงตี 5เป็นประจำ สัญญาณข้อที่ 18 ไม่สามารถควบคุมสภาวะร่างกายและจิตใจให้ผ่อนคลายและสงบนิ่งได้ จะมีอาการหงุดหงิดงุนง่านอยู่บ่อยๆ สัญญาณข้อที่ 19 เริ่มมีความสนใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จัก จะเริ่มมีความสนใจในเรื่องของจิตวิญญาณและเรื่องของพลังงาน รวมถึงเรื่องของพลังงานในระดับควอนตัม สัญญาณข้อที่ 20 เมื่อมีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณ จะพบว่ามีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เช่น ปวดเมื่อยบริเวณกล้ามเนื้อกระดูกหรือเส้นเอ็น และจะรู้สึกว่าร่างกายอ่อนล้าผิดปกติ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ได้รับพลังงานจากจักรวาลในระดับที่เข้มข้น หรือเป็นช่วงที่มีปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์ปล่อยพลังงานในระดับสูงสุด รวมไปถึงในวันที่มีปรากฏการณ์ของพระจันทร์เต็มดวง สัญญาณข้อที่ 21 ความสามารถในการมองเห็นลดน้อยลง จะมีความรู้สึกว่าตาพร่ามัว และมองเห็นภาพแบบเบลอๆ สัญญาณข้อที่ 22 ฝันน้อยลง เพราะร่างกายและจิตใจกำลังรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกำลังมีการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งภายนอกและภายในอยู่ตลอดเวลา สัญญาณข้อที่ 23 รูปแบบความคิดความเชื่อจะเริ่มเปลี่ยนไป จะเริ่มปล่อยวางและไม่ให้ความสนใจกับความคิดความเชื่อในรูปแบบเดิมๆที่เคยเป็นมา และจะหันมาสนใจกับการใช้ความคิดแบบไม่เป็นเส้นตรง ซึ่งคำว่าการใช้ความคิดแบบไม่เป็นเส้นตรงนั้น ก็หมายถึงในบางเรื่องราวบางสถานการณ์ เราอาจไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลในเชิงตรรกะที่มาจากความคิดของสมองในการคิดวิเคราะห์ หรือแก้ปัญหาเสมอไป แต่อาจใช้ความรู้สึกที่มาจากหัวใจ หรือความรู้สึกที่เป็นสัญชาตญาณจากภายในในการนำทาง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ในบางครั้งก็ไม่อาจจะหาเหตุผลมาอธิบายได้ แต่ความรู้สึกที่มาจากสัญชาตญาณภายในนั้น มันก็คือการนำทางจากตัวตนที่สูงกว่า และก็จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ค่ะ ทั้ง 23 สัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่ได้กล่าวมา ก็เป็นอาการหลักๆที่พบได้บ่อยๆ และเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกได้ว่า ร่างกายกำลังประสบกับการตื่นขึ้นของพลังงานกุณฑาลินีนะคะ และการตื่นขึ้นของพลังงานกุณฑาลินีนั้น มันก็จะไม่มีขั้นตอนที่ระบุไว้อย่างเป็นทางการหรือว่าเป็นขั้นตอนที่ตายตัวนะคะ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องมีอาการแบบใดเกิดขึ้นตามลำดับก่อนหรือหลัง แต่มันคือการเดินทางเพื่อการพัฒนาและยกระดับจิตวิญญาณ ซึ่งจะนำไปสู่ความรู้สึกตัว และความมีสติสัมปชัญญะในระดับที่สูงขึ้นของแต่ละบุคคล ดังนั้นอาการที่เกิดขึ้นกับแต่ละบุคคล ก็อาจจะมีความแตกต่างกันได้บ้าง แต่ว่าก็จะเป็นไปในรูปแบบที่คล้ายคลึงกัน คืออาจจะไม่ได้มีอาการที่เหมือนกันแบบเป๊ะๆทุกคนนะคะ และเมื่อบุคคลได้มีการฝึกปฏิบัติทางพลังงานที่ถูกต้องและเป็นไปอย่างต่อเนื่อง การตื่นขึ้นของพลังงานกุณฑาลินีก็จะค่อยๆดำเนินไป จนถึงจุดที่พลังงานมีการตื่นขึ้นได้อย่างเต็มที่ และมีการเปิดใช้งานได้อย่างถาวร และเมื่อถึงจุดนั้น อาการไม่พึงประสงค์ต่างๆ หรืออาการเปลี่ยนแปลงในด้านลบที่เกิดขึ้นทั้งกับทางร่างกายและจิตใจ ก็จะค่อยๆหายไป แล้วเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่การมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ร่างกายและจิตใจจะปรับเข้าสู่ภาวะที่สมดุล และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มีความคิดสร้างสรรค์ มีแรงบันดาลใจ และจะค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต และยังจะมีความสามารถทางจิตในระดับที่เพิ่มมากขึ้น ตลอดจนมีความสามารถในการที่จะช่วยเหลือเยียวยา หรือว่ารักษาผู้อื่นได้ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เช่น ในบางคนอาจจะมีความสามารถในการช่วยเหลือเยียวยา หรือว่ารักษาผู้อื่นด้วยการใช้พลังงาน หรือการใช้ยาสมุนไพร ในบางคนก็อาจจะมีความสามารถในการเป็นผู้ให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นผู้คอยสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้กับผู้อื่นได้ รวมถึงความสามารถในด้านอื่นๆอีกมากมาย ที่จะนำมาใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะ ซึ่งในแต่ละคนก็จะมีความสามารถหรือว่ามีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันไป ซึ่งถ้าหากว่าแต่ละคนสามารถนำพรสวรรค์ที่ตัวเองมีอยู่ ออกมาใช้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีมีคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่นได้ ก็จะทำให้โลกนี้มีแต่ความสวยงาม เต็มไปด้วยพลังงานแห่งความรัก และเป็นโลกที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ และประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือ ในช่วงที่พลังงานกำลังมีการตื่นขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือยังไม่ถึงจุดที่พลังงานมีการตื่นขึ้นได้อย่างเต็มที่ และเปิดการใช้งานได้อย่างถาวร หากพบว่ามีอาการผิดปกติใดๆเกิดขึ้นกับทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งก็จะหมายถึงอาการผิดปกติต่างๆทั้งหลายทั้ง 23 ข้อที่เราได้กล่าวมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ผู้ที่กำลังประสบกับสภาวะเช่นนี้ ไม่ต้องวิตกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากจนเกินไป แต่ขอให้ยอมรับทำความเข้าใจ ว่ามันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้น ให้เข้าใจว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่ใช่เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นกับระบบใดระบบหนึ่ง หรืออวัยวะใดอวัยวะหนึ่งในร่างกายเท่านั้น แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงทางพลังงานที่กำลังเกิดขึ้นกับทุกๆอนูเซลล์ของร่างกาย ทั้งอวัยวะภายนอกและภายใน ลึกลงไปถึงชั้นของ DNA และลึกลงไปถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตสำนึกและจิตวิญญาณ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นการดีท็อกพลังงานในรูปแบบเดิมๆ จิตสำนึก ความคิดความเชื่อในรูปแบบเดิมๆ หรือสารพิษสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย ก็จะถูกขับออกไป และในขณะที่พลังงานในรูปแบบเดิมๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีกำลังถูกขับออกไปอยู่นี้ ก็จะมีพลังงานในรูปแบบใหม่ที่ดีกว่ากำลังจะเข้ามาแทนที่ ทำให้ร่างกายและจิตใจที่มีความเคยชินกับพลังงานแบบเดิมๆที่เคยมีมานาน เกิดมีการต่อต้านและต้องมีการปรับตัวเพื่อให้ยอมรับให้ได้กับพลังงานใหม่ๆที่ดีกว่าที่กำลังเข้ามา และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้พบว่ามีอาการผิดปกติหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจนะคะ แต่ก็ขอให้ทุกคนสบายใจนะคะว่า อาการไม่พึงประสงค์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เมื่อร่างกายเริ่มมีการปรับตัวได้ และจิตสำนึกเริ่มขยายตัวและยกระดับขึ้นไปอยู่ในคลื่นพลังงานที่มีความถี่ที่สูงขึ้น อาการไม่พึงประสงค์ต่างๆ ก็จะค่อยๆหายไปในที่สุดค่ะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดรู้สึกกังวลหรือไม่สบายใจ อยากจะไปให้หมอช่วยตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียด เพื่อความแน่ใจก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ และถ้าหากผลตรวจออกมาบอกว่าไม่มีอาการผิดปกติใดๆ ก็สบายใจได้นะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ นอกเหนือจากการทำความเข้าใจและวางใจในกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นก็คือ 1. การดูแลสุขภาพร่างกายให้เต็มที่ ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารประเภทผักและผลไม้ ข้อ 2. การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้อ 3. การพักผ่อนให้เพียงพอ และหาเวลาอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น เพราะพลังงานบริสุทธิ์จากธรรมชาติ จะสามารถดูดซับและช่วยปรับพลังงานในด้านลบในตัวเราให้ดีขึ้นได้ ข้อ 4 นอกจากเราจะดูแลร่างกายจากภายนอกแล้ว การดูแลจิตใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ควรเรียนรู้ที่จะทำจิตใจให้สงบผ่อนคลาย ด้วยการฝึกสติ ทำสมาธิ หรือสวดมนต์เป็นประจำ เพราะจะทำให้ช่วยลดความวิตกกังวล ทำให้จิตใจสงบนิ่ง และการทำสมาธิเป็นประจำ ก็จะช่วยให้จิตใจเกิดความสงบ นิ่งว่าง และจะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน เพื่อรับสัญญาณการนำทางในการใช้ชีวิตได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และข้อ 5 ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือ เราควรเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยการมีทัศนคติในเชิงบวกกับทุกๆสถานการณ์ ทุกๆเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา เพราะการที่เรามีความคิดในเชิงบวกอย่างต่อเนื่อง และไม่มีความกลัวหรือกังวลกับสิ่งใดๆ จะทำให้เราดำรงอยู่ในคลื่นพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนในระดับความถี่ที่สูง ซึ่งจะสอดคล้องหรือสอดรับกับการขยายตัวและการยกระดับจิตวิญญาณ และทุกๆจักระในร่างกายก็จะไม่ถูกบล็อกด้วยพลังงานในด้านลบ และเมื่อจักระไม่มีการถูกบล็อกด้วยพลังงานในด้านลบ พลังงานกุณฑลินีก็จะสามารถเคลื่อนที่ผ่านไปยังทุกๆจักระได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ส่งผลให้เกิดการตื่นขึ้นของพลังงานได้อย่างเต็มที่ และมีการเปิดใช้งานของพลังกุณฑลินีได้อย่างถาวรนั่นเองค่ะ ค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คืออาการไม่พึงประสงค์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เมื่อร่างกายกำลังประสบกับการตื่นขึ้นของพลังงานกุณฑลินีนะคะ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มันอาจจะดูเป็นประสบการณ์ที่แปลก แตกต่างจากประสบการณ์ที่เคยผ่านๆมา อาจเป็นเรื่องราวที่มีความท้าทาย และบ่อยครั้งที่อาจจะรู้สึกว่ามีความไม่มั่นคงทางสภาวะจิตใจและอารมณ์อย่างมาก แต่ก็ขอให้ทุกคนใช้ความอดทนให้มากๆ และวางใจในกระบวนการนะคะ ว่าทุกอย่างเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ที่เป็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตวิญญาณ เพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่การมีจิตสำนึกที่สูงกว่า แล้วคุณก็จะพบว่าคุณเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง ซึ่งหมายถึงเป็นการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์และกำลังใจที่ส่งเข้ามา และหากท่านใดที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่อยากจะแชร์ ก็พิมพ์มาเล่าสู่กันฟังได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ